ซังโซฮัว ทงจัง ซังโซฮัว ทงจัง สถานที่และกริยาท่าทาง เรามาดูกันเลยนะครับว่าคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่มีอะไรกันบ้างนะครับ คงวอน คงวอน สวนสาธารณะ คอฟฟี่ช็อป คอฟฟี่ช็อป ร้านกาแฟ ซอจอม ซอจอม ร้านหนังสือ โทซอกวน โทซอกวน ห้องสมุด แพ็กฮัวจอม แพ็กฮัวจอม ห้างสรรพสินค้า โนแรบัง โนแรบัง ห้องคาราโอเกะ พีซีบัง พีซีบัง ร้านอินเทอร์เน็ต ยอฮวากวน ยอฮวากวน หรือว่าคึกจัง คึกจัง แปลว่าโรงหนังหรือว่าโรงภาพยนตร์ ซันแซกฮาดา ซันแซกฮาดา เดินเล่น ชินกุรึน มันนิดา ชินกุรึน มันนิดา เจอเพื่อน เช็คอิน อิกดา เช็คอิน อิกดา อ่านหนังสือ ฮันกุกอรึน คงบูฮาดา ฮันกุกอรึน คงบูฮาดา เรียนภาษาเกาหลี ฮันกุกคำเดียวแปลว่า เกาหลีนะครับ ฮันกุก ส่วนคำว่าเรียนคือคำว่าคงบู รวมกันเป็นเรียนภาษาเกาหลีนะครับ ฮันกุกอรึน คงบูฮาดา อันนี้ก็ใช้กฎการโยงเสียงด้วยนะครับ คำว่ากุกอ เป็นกุกอ ช้อปปิ้งฮาดา ช้อปปิ้งฮาดา ช้อปปิ้ง โนแรฮาดา โนแรฮาดา ร้องเพลง เคอิมฮาดา เคอิมฮาดา เล่นเกม ยองฮวารึนโพดา ยองฮวารึนโพดา ดูหนัง โพดาเฉยๆ แปลว่าดูนะครับ อิมชิกอึน มันดึนดา อิมชิกอึน มันดึนดา ทำอาหาร อันนี้บางคำอาจจะไม่ได้ใช้กฎการโยงเสียงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราจำคำศัพท์ได้ง่าย ๆ นะครับ อย่างเช่นคำว่า อึมชิกอึนนะครับ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องต้องอ่านว่า อึมชีกึนนะครับ